สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา เเปิดบัญชี Exness กันนะครับ มาดูวิธีการเปิดบัญชีของ Broker Exness นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์โปรเฟสชั่นนอลเทรดเดอร์ ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ก่อนนะครับ เข้าไปแล้วก็ไปหาคำว่า เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อยู่ด้านข้าง exness ดอท คอม นะครับ Exness นะครับ เราเราก็กดเลย ถ้ากดที่ถ้ากดลิงก์จาก nine Professional Trader มันจะเป็น ลิงก์ referral ของเรานะครับ เป็นลิงก์สมัครต่อ ถ้าสมัครต่อจากเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่นก็ไปกดลิงก์ที่เว็บของเรานะครับ หรือไม่ถ้า ถ้าไม่ได้กดก็ให้พิมพ์ที่ address bar นะครับ exness dot com slash a slash สี่หกหนึ่งสี่ เมื่อเข้ามาที่ Broker Exness แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง หาคำว่า Trading Account ครับ แล้วก็กดคำว่า Trading Account จากนั้นก็จะมาที่ Account Registration นะครับ Account Registration มีให้เลือก สาม แบบนะครับ Account แบบ Cent แล้วก็แบบ Mini Account แล้วก็แบบ Classic Account Account แบบ Cent นะครับ จะมีเงินลงทุนต่ำสุดที่ หนึ่ง S คือเราสามารถฝากเงินต่ำสุดได้ หนึ่ง S หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Mini Account เราสามารถฝากเงินได้ต่ำสุด สิบ ดอลลาร์ Classic Account ฝากเงินต่ำสุด ห้าพัน ดอลลาร์ Leverage หนึ่งต่อ หนึ่งพัน เท่ากันหมดนะครับ แล้วก็ Deposit โดยใช้ Wire e-currency ก็คือใช้ e-currency พวก แอล อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม ได้ครับ แล้วก็ Deposit โดยใช้ Wire Transfer ก็คือโอนเงินจากแบงก์ได้นะครับ Spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเจ็ด pip นะครับ แต่ spread ของบัญชีคลาสสิกนี้จะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสี่ เราก็มาลองอ่านรายละเอียดกันนะครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเสร็จก็ให้คลิกที่ Account ได้เลยครับ Open Account ว่าเราจะเลือก Account ไหน ผมแนะนำนะครับ ถ้าทุนต่ำกว่า สิบ S ให้เปิด Account Cent Account แต่ถ้าทุนสูงกว่า ห้าสิบ S ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ให้เปิด Mini Account Mini Account จะเทรดต่ำสุดที่ สิบ ดอลลาร์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต เมื่อเปิดเข้ามาที่ Account Registration แล้ว เราก็จะมาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรานะครับ สมัครลงไป อันแรกก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อโทษทีนะครับ middle name ไม่ต้องมีก็ได้ครับ ใส่นามสกุลครับ อีเมล เราก็ใส่เบอร์โทรนะครับ ประเทศไทยนะครับ เมือง เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเราก็ได้ครับอันนี้ใส่ address นะครับ ใส่ที่อยู่บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ใส่ zip code นะครับ รหัสไปรษณีย์ leverage leverage มีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อหนึ่งพัน นะครับ leverage สูงๆ ก็คือเราจะใช้ use margin เยอะ leverage ต่ำๆ เราก็จะใช้ อ่า โทษทีครับ leverage สูงๆ ใช้ use margin น้อย leverage ต่ำๆ เราจะใช้ use margin เยอะ อย่าง leverage หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นี่ก็คือเหมือนที่เราเทรดใน Marketiva ครับ ถ้าเราเทรด หนึ่งร้อย ดอลเราก็ต้องใช้ use margin หนึ่งร้อย ดอลแต่ถ้าเราเลือก หนึ่งต่อหนึ่งพัน ถ้าเราเทรด หนึ่งร้อย ดอลเราจะใช้ use margin แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ดอลนะครับ Account currency ก็เลือก ยู เอส ดี United States Dollar นะครับ แล้วก็พิมพ์ที่พิมพ์ตัวอักษรที่เห็นด้านบนนะครับ จากนั้นก็กด next ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะไปเอา activation code ครับที่ได้จากอีเมลนะครับ ก็ไปเปิด เปิด Gmail นะครับ เมื่อกี้ผมสมัคร Gmail ไป มาแล้วครับจดหมาย แล้วก็ Copy ตัวนี้เลยครับไป แล้วก็ไปวาง จากนั้นก็ทางโบรกเกอร์จะส่ง activation code ไปทางมือถือของเรานะครับ ให้เราไปเอาโค้ดนั้นมาใส่ สองหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์สองแปด เราก็กด next ครับ ถ้าไม่ได้รับโค้ดเรากด resend เอส เอ็ม เอส อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ เราก็เลือกที่อันแรกนะครับ แล้วก็คลิก next จากนั้นก็กำหนด password ครับ ถ้าใครขี้เกียจกำหนด password ก็กด generate password ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจก็ใส่ password ไปครับ งั้นผม generate password ดีกว่า ครับก็ได้ password มาแล้ว ก็ได้ phone password มาได้ investor password มาแล้วครับ แล้วก็กด next ครับพอเรากด next เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราเปิดบัญชีอะไร ผมเปิดบัญชี mini account ทีนี้เราก็มาดาวน์โหลด เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ ก็กดเลย ดาวน์โหลด MetaTrader โฟร์ เมื่อกดขึ้นก็ Start Download เลยครับ Open ครับ แล้วก็ Next ครับ Next คลิก I agree ครับ แล้วก็ Next ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เหมือนผมก็ได้ เพราะว่าผมลงไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะไปซ้ำไฟล์เดิมครับ ผมเลยต้องใส่รายละเอียดไปอีก สำหรับคนที่ดาวน์โหลดโปรแกรมลงใหม่ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ คลิก next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ มาแล้ว รอนิดนึงครับ รอโปรแกรม โอเคครับ โปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ เมื่อโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็ไปเอารหัสแล้วก็ password ของเรามาใส่ แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ รหัสกับ password ผม อยู่ใน Gmail ก็จะเปิด Gmail ตัวนี้ครับ ตรงนี้คือล็อกอินนะครับ เราก็เอาไปใส่ ใส่ตรงนี้ครับช่องนี้ แล้วก็ไปเอา password เอา Account Password นะครับ แล้วก็มาใส่ครับ แล้วก็เลือก Exness Real นะครับ แล้วก็ Login ดูที่ช่อง Connect ด้านขวาขวามือล่างนะครับ มันจะขึ้นตัวเลข เราก็มาดูที่เทรดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว ล็อกอินเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ เราก็เลือก New Chart จากนั้นก็เลือกค่าเงินนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ เราก็เปิดบัญชี Exness ได้แล้วครับ แล้วก็มีโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เอาไว้สำหรับเทรด เดี๋ยว วิดีโอหน้าเราจะมาสอนวิธีการใช้ เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ